สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็มาพบกันนะคะกับรายการนะคะคู่หูคู่กราฟนะคะก็มาเจอกันนะคะในวันพุธนะคะวันพุธนี้เนี่ยเราจะเจอกันเป็นเอ่อเรียกว่าสัปดาห์สุดท้ายของรายการนี้นะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันใหม่นะคะกับตัวที่เป็นรายงานแบบฉบับ
คู่หูคู่กราฟครับพี่ออย ครับ
alert นะคะก็คือข้อขวาข้อซ้ายนะคะแล้วก็อาจจะมีไลฟ์ด้วยนะคะเดี๋ยวฝากติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะให้กับทางนักลงทุนทราบอีกทีหนึ่งนะคะก็วันนี้เป็นไงคะเบ้เราหลังจากที่ทำเขาเข้าพิธีสาบานตนนะคะก็มาเป็นระลอกระลอกอีกแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ อืมครับ ใช่ ใช่ครับก็ต้องบอกบอกว่าตลาดเนี่ยก็เริ่มจะมีการฟื้นกลับขึ้นมาพอสมควรหลายๆ
อืม ค่ะ
หลายๆเอ่อในตลาดทั่วทั่วทั่วโลกเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชวนคุยกันสักห้าประเด็นหลักๆนะครับเรื่องแรกเนี่ยเอ่อคงเป็นในเรื่องของตัวทรัมป์เนี่ยที่เขาเอ่อมีการประกาศนะไม่มีการประกาศนะในการขึ้นภาษีนำเข้านะครับหรือว่า
ค่ะ อืม
tariff นะครับทำให้ตลาดหุ้นจีนในช่วงก่อนหน้าที่โดนกดดันในช่วง
อืม อืม
ที่ประเด็นเรื่องนี้นะครับทำให้มีการฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเรื่องที่สองเนี่ยทรัมป์เนี่ยมีการเตรียมนะครับเก็บภาษี
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเม็กซิโกนะครับแล้วก็
อืม
แคนาดานะครับ อี ยู นะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยจีนก็โดนเช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงเท่าที่ในช่วงก่อนหน้าที่ทรัมป์เขาพูดไปนะครับประเด็นถัดมาในไทยกันบ้างนะครับประเด็นเรื่องของการแจกเงินหมื่นเฟสสองนะครับก็เปิดตรวจสอบรายชื่อนะครับวันที่
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีการแจกจริงเนี่ยจะ รัฐบาลเนี่ยมี ของตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ในช่วง valuation เนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกนะถ้าเปรียบเทียบกันในช่วงของตัวโควิดนะครับพี่ออยครับ
อืม ค่ะ ค่ะก็นะคะก็ประเด็นแรกนะคะทำนะคะก็ไม่ได้ช่วงคือช่วงที่เข้าพิธีสาบานตนนะคะช่วงนั้นเนี่ยนะคะก็คือในช่วงเราทราบตอนเที่ยงคืนของวันอังคารนะคะเขาไม่ได้มีท่าทีแข็งกร้าวอะไรนะคะต่อการ
ครับพี่ออย ใช่ ใช่ครับ
ขึ้นภาษีนะคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยมาเป็นระลอกนะคะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเม็กซิโกนะคะ อี ยูจีนไม่รอดนะคะโดนหมดเลยนะคะ
อียู ใช่ครับ
นะคะประเด็นหลักๆของทรัมป์เองเนี่ยเขาจะเดินหน้านะคะที่จะเหมือนว่าเอาอเมริกันเนี่ยนะคะให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองหรือว่ามีความร่ำรวยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะเน้นนะคะตัวของ American First นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะประเด็นนโยบายที่สำคัญนะคะจากการเข้ารับตำแหน่งนะคะของทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะเขาก็
ใช่ครับ
จะพยายามฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองนะคะของอเมริกากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะสร้างเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะแล้วก็ทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็ด้านพลังงานเนี่ยเขาก็ประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะด้านพลังงานแล้วก็ลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายของประชาชนนะคะแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยเขายกเลิกนโยบายนะคะไอตัวที่เป็น พลังงานสะอาดนะคะแล้วก็กลับมาที่ พลังงานฟอสซิลกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเขามองว่าพลังงานฟอสซิลเนี่ยเป็นแหล่งหารายได้หลักของอเมริกานะคะแล้วก็ไม่มีประเทศไหนในโลกนะคะที่จะมีทรัพยากรเท่ากับอเมริกานะคะฉะนั้นต้นทุนที่เขามีอยู่เขาบอกเขาจะไม่ทิ้งไปที่จะทำกำไรให้กับประเทศเขานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ ความมั่นคงด้านชายแดนเขาจะผลักดันนะคะผู้อพยพนะคะที่มาจากทางด้านของเม็กซิโกนะคะเหล่านี้เนี่ยนะคะให้ออกไปจากประเทศนะคะซึ่งก็จะทำให้ตลาดแรงงานของเขาเนี่ยนะคะน่าจะ
ครับ
ขาดแคลนนะคะหรือว่านำไปสู่การพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อในอนาคตได้นะคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าหรือว่าตัว tariff นะคะแล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะไปศึกษาก่อนนะคะว่าจีนเนี่ยนะคะในข้อตกลงที่เคยทำกันก่อนหน้าเนี่ยช่วงช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะคะจีนได้ดำเนินการนะคะตาม ที่ได้วางเป้าหมายไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจีนทำไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องของโควิดนะคะก็เลยเดินได้ไม่ตามเป้าหมายที่จีนเนี่ยเคยตั้งแลกเปลี่ยนไว้กับทางสหรัฐนะคะแล้วก็
ครับ
ข้อหกนะคะก็เป็นการถอนตัวนะคะของสหรัฐนะคะออกจากข้อตกลงปารีสนะคะซึ่งข้อตกลงปารีสคือความพยายามนะคะ ของผู้นำโลกนะคะของประเทศหลักๆที่จะแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะที่จะทำขึ้นเมื่อปีห้าแปดในเดือนธันวาคมนะคะแต่ว่าทรัมป์นั้นนะคะเขาก็ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนนะคะก็เลย
อืม โลกร้อนอืมครับ ห้าแปด อืม
ยกเลิกนะคะแล้วก็ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสนะคะรวมทั้ง จะไม่ให้เงินสนับสนุนกับองค์การอนามัยโลกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นที่จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการรายงานนะคะของทางบลูมเบิร์กออกมานะคะว่าทรัมป์นั้นเรียกเตรียมเรียกเก็บภาษีนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับตัวเม็กซิโกนะคะแล้วก็แคนาดานะคะขณะที่ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ อี ยู นะคะก็มีการพิจารณาว่าจะมีการเรียกเก็บภาษีเหมือนกันในขณะที่จีนนะคะก็ถูกเรียกเก็บภาษีนะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้แม็กซิมัมอย่างที่ทรัมป์เคยบอกว่า
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าต้องตามนะคะว่าเขาจะมีการประกาศอะไรออกมานะคะที่จะทำให้ภาษีนั้นไต่ระดับขึ้นไหมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะอย่างที่เราได้ดูกันนะคะว่า ภาพรวมในการตั้งกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยอาจจะทำให้นำมาสู่นะคะเงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐนะคะแล้วทำให้ดอกเบี้ยของฝากฝั่งสหรัฐนั้นไม่สามารถที่จะปรับลดได้ไปจนถึงขยับขึ้นด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็คงต้องตามดูนะคะไทยก็คงจะ
ครับ
ได้รับผลกระทบจากตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเกินดุลการค้าสหรัฐเนี่ยเป็นอันดับสองเลยเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านะคะทรัมป์เนี่ยเขาพยายามที่จะไปให้ ทางเจ้าหน้าที่นะคะของหน่วยงานรัฐบาลของเขาเนี่ยศึกษานะคะแล้วก็ประเมินนะคะว่า ทางด้านจีนกับสหรัฐเนี่ยนะคะมีการยึดนะคะข้อตกลงทางการค้านะคะในปี สองสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะคะว่า
ครับ
มีกำหนดว่าจีนเนี่ยจะต้องเพิ่มการซื้อสินค้านะคะที่ส่งออกนะคะของสหรัฐเนี่ยประมาณสักสองล้านเหรียญนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทย หกจุดแปด ล้านล้านบาทในสองปีเพื่อยุตินะคะเรื่องของสงครามภาษีที่เกิดขึ้นในในสมัยทรัมป์นะคะแต่ว่าจีนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำได้บรรลุเป้าหมายอย่างที่สหรัฐต้องการเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของโควิดนะคะติดกับติดช่วงโควิดเนี่ยเศรษฐกิจก็ชะลอตัวนะคะจนบัดนี้เนี่ยเศรษฐกิจของจีนเองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวแบบเต็มที่นะคะค่อยๆที่จะ
ครับ ครับ
มีการปรับตัวขึ้นมานะคะก็เรียกว่ายังไม่ถึงจุด take off นะคะแต่ว่าค่อยๆฟื้นตัวเพราะว่าเขาไปโดนวิกฤตอสังหาด้วยนะคะก็
อืม
ตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยทำเขาสั่งให้มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็พยายามที่จะเหมือน เจรจาประนีประนอมนะคะแต่ล่าสุดก็มีการเปิดออกมาแล้วว่าจะขึ้นภาษีจีน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องดูว่าจะเริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์เหมือนตัว
อืม ครับ
เม็กซิโกนะคะกับแคนาดาไหมนะคะ ค่ะ
ครับไปดูในเชิง timing แล้วกันนะพี่ออนเนาะว่าตลาดหุ้นจีนนะครับก็เรายกตัวอย่างในส่วนของตัวฮั่งเส็งก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยในเรื่องของประเด็นทรัมป์เนี่ยก็ทำให้ตัวฮั่งเส็งเนี่ยมีการปรับลดลงมาตั้งแต่ช่วงเดือนประมาณสักตุลาคมปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็เป็นภาพของการแกว่งพักในกรอบของตัวสามเหลี่ยมนะครับหรือว่า symmetrical triangle โดยที่ราคาปัจจุบันเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะถูกกดดันเนาะ อืม ค่ะ
ราคาก็มีการกลับขึ้นมานะมีการฟื้นกลับขึ้นมาหลังที่
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการลงไป test อี เอ็ม เอ สองร้อย วันแล้วก็ อี เอ็ม เอเจ็ดสิบห้า
อืม
วันก็มีการฟื้นกลับได้ดีนะแล้วก็เราก็มองว่าตัวฮั่งเส็งเนี่ย
ค่ะ
รอบระยะนี้อาจจะผ่านจุดต่ำสุดของรอบไปแล้วนะครับหลังจากนี้อาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งออกข้างๆไปนะครับเรามองว่าถ้าไม่หลุดต่ำกว่าโซนประมาณสัก
ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย จุดเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งฟื้นไปได้นะครับส่วนแนวต้านใช่ส่วนแนวต้านก็จะมีสักสองบริเวณ
ค่อยๆไต่
สองหมื่น จุดถึงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับสำหรับฮั่งเส็งครับพี่ออย
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไงคะเบพอห่างเสงไปแล้ว ซี เอส ไอ สามร้อย
ครับซี ไอ สามร้อยอาจจะแข็งแกร่งน้อยกว่าฮั่งเส็งนะครับเพราะว่าในเชิงของตัว
อืม
pattern ราคาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการ แกว่งในกรอบของตัวสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันแต่ว่า เราสังเกตได้ว่าช่วง high ของเขาเนี่ยมีการกดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับดังนั้นเรามองว่าถ้าตัวตัว
ค่ะ
ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยหากไม่หลุดบริเวณ สามพันเจ็ดร้อย จุดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพของการแกว่งออกข้างๆไปก่อนนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยจะมองไปที่บริเวณ สาม พันเก้าร้อย จุด ก็คือว่าน่าจะเป็นออกข้างๆไปสำหรับตัวซี
อืม เหมือนกัน
เอส ไอ ใช่ครับพี่ออยครับ
ค่ะก็ไม่ไม่ต่างกันมากแต่ดูดูห่างเสียงแข็งแกร่งกว่าเนาะ
ใช่ครับพี่ออยครับก็ต้องบอกว่าผลกระทบต่อการขึ้นกำแพงภาษี
ค่ะเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสี่ยงสูงสุดนะครับเป็นอันดับที่สองจากรายงานของตัว
อืม ค่ะ
Trump Risk Index นะครับจากในเรื่องของปัจจัยเกินดุลการค้ากับสหรัฐเนี่ยค่อนข้างสูงทำให้บ้านเราเนี่ยอาจจะถูกกดดัน
อืม
ถ้าเราไปดูในเชิงของตัวชาร์ตที่ออกมาเนี่ยเราเป็นอันดับสอง
ค่ะ
ถ้าจะถ้านับจากในทั่วโลกเลยนะครับรองจากเม็กซิโกเม็กซิโกอันดับหนึ่งตามมาด้วยไทยนะครับสโลสโลวาเนียนะครับออสเตรียนะครับ
ลองจากเม็กซิโกอืม
แคนาดานะครับนิวซีแลนด์นะครับฮังการีนะครับตัวตุรกีนะครับสโลวาเกียลักเซมเบิร์กพวกนี้นะครับจะเป็นเกินดุลบทแต่ว่า
อืม
บ้านเราเนี่ยจะโดนโดนเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับเราก็ถัดมานะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกลุ่มสินค้าส่งออกบ้านเราที่พึ่งพาสหรัฐเนี่ยที่สัดส่วนที่สูงมีอะไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยเป็นเป็นในส่วนตัวอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเครื่องจักรกลนะครับแล้วก็ส่วนประกอบยางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยางเนี่ยสามกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะโดนกดดันที่ที่บ้านเราเนี่ยอาจจะส่งออกไปบ้านเขาเยอะนะครับก็จะทำให้ถ้าโดนภาษีขึ้นมาเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าน่าจะโดนกดดันเยอะพอสมควรนะครับพี่ออย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเรายังไม่ได้โดนผลกระทบในเชิงตรงๆแบบเร็วๆนะคะ
อืม
แต่ก็ทางด้านของเม็กซิโกไปแล้วนะคะ ที่จะเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเกินดุลเป็นอันดับสองนะคะแล้วก็ทำเขาประกาศอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ว่าจะขึ้นภาษีประเทศคู่ค้าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยังไงเราก็โดนผลกระทบนะคะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยภาพโดยรวมนะคะของตลาดเนี่ยเหมือนจะปรับตัวลงมารับกับประเด็นดังกล่าวไปพอสมควรใช่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า
price in พอสมควรใช่ใช่
valuation เราถูกนะคะ มาดูทางด้านของธนาคารกลางจีนกันบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างที่ออกมาในเป็นลักษณะของการสงวนท่าทีนะคะ หลังจากที่ ในช่วงของก่อนหน้านะคะ รายการคู่หูคู่กราฟสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเคยนำตัวเลขยอดส่งออกนำเข้านะคะของจีนเนี่ยมาให้ดูนะคะ ก็พบว่ามีการขยายตัวนะคะเพิ่มขึ้นนะคะในเรื่องของการส่งออกนะคะ วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะทางด้านของธนาคารกลางจีนเนี่ยประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนะคะเงินกู้ลูกค้าชั้นดี หนึ่ง ปีแล้วก็ ห้า ปีไว้ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการเหมือนสะท้อนนะคะว่าเขาพยายามรักษาเสถียรภาพทางการเงินนะคะแล้วก็ยังคงสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะเขาพยายามกระตุ้นให้ภาคอสังหาเนี่ยที่ซบเซาเนี่ยมีการฟื้นตัวนะคะอย่างไรก็ตามนะคะไม่มีการปรับลดนะคะอัตราส่วนนะคะการการสำรองหรือว่า อาร์ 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 สำหรับธนาคารพาณิชย์นะคะจากก่อนหน้าเนี่ยมีการเปรยๆนะคะว่าอาจจะมีการปรับลดนะคะแต่ว่าจนถึงล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีนะคะการไม่ปรับลด ไอ อาร์ ตัวของ อาร์ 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 เนี่ยก็แสดงถึงความระมัดระวังพอสมควรนะคะของธนาคารกลางจีนที่จะจัดการในเรื่องของสภาพคล่องนะคะในระบบธนาคารนะคะคือจริงๆแล้วนะคะ อยากกระตุ้นก็อยากกระตุ้นนะคะแต่เขาก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของสภาพคล่องด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นก็ยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีพอนะคะ พอดูจีนสงวนท่าทีแต่ว่า บี โอ เจ นั้นส่วนชาวโลกนะคะก็คือมีท่าทีที่จะปรับ
ครับ
ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการแตะระดับสูงสุดนะคะในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ หลังจากที่ค่อนข้างที่จะมีการคลายกังวลในเรื่องของทรัมป์ไปนะคะ แล้วก็ทางผู้ว่า บี โอ เจ เองนะคะ เขาก็ส่งสัญญาณพร้อมที่จะขยับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะฉะนั้นก็ต้องตามดูในวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องดูกันต่อไปนะคะว่าจะเกิดในลักษณะนะคะที่เป็นการ unwind yen carry trade ไหมนะคะ
ครับ
ถ้ามีการขยับขึ้นดอกเบี้ยของทาง บี โอ เจ พอขยับขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บ เยนจะแข็ง เยนจะแข็งจะเคยกู้เงินเยนนะคะเพื่อที่จะไปลงทุนในสกุลเงินอื่นที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าเนี่ยก็ต้องมีลักษณะนะคะของการ
อืม ครับ
กลับเข้ามาซื้อเยนนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
ลักษณะนะคะของการ เกิดนะคะ unwind นะคะเยน carry trade นะคะคือต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะว่าจะทำให้การกู้เงินเยนเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าในต่างประเทศเนี่ยจะต้องมีการปิดสถานะการลงทุนนะคะหรือเรียกว่า unwind yen carry trade นั่นเองนะคะจะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งว่าจะเกิดขึ้นไหมนะคะ
ครับ
มาดูทางด้านของ dollar index ค่ะเบเป็นไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตัว Dollar Index ในตั้งแต่ช่วงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย pattern ของตัว
อืม
Dollar Index เนี่ยมีภาพของการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ว่าหากเราไปลองพิจารณาจากในเชิงของตัว price นะครับ หรือว่าราคาเนี่ยตัวปัจจุบันเนี่ยก็มีการหลุดกรอบบนนะครับของตัว falling เอ่อ rising wedge ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
พร้อมทั้งในแง่ของตัว เอ่อ อาร์ เอส ไอ นะครับ มีสัญญาณ bearish divergence นะครับ หรือว่าภาพของการกลับตัวนะครับ ดังนั้นเรามองว่าตัว
อืม
Dollar Index เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการกลับมาเอ่ออ่อนค่าได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็หลุดกรอบของตัวกรอบบนมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
ดังนั้นเรามองว่ากรอบแนวรับของตัว Dollar Index เนี่ยมีโอกาสลงมาแตะบริเวณ หนึ่งร้อยหกจุดหก ถึงบริเวณ หนึ่งร้อยห้าจุดได้เหมือนกันนะครับพี่ออยก็สะท้อนให้เห็นว่า
อืม ค่ะค่ะ
สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับยกเว้นตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็มีโอกาสกลับตัวได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะก็จะเห็นได้ว่าเยนนะคะเขาเวทนะคะในตัวของตะกร้าของดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะไว้ถึงประมาณสักเอ่อเรียกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะคะจริงๆตัวเลขก็อยู่ประมาณสัก สิบสามจุดหก สิบสามจุดแปด แถวๆนี้นะคะก็ถือว่าเวทอยู่พอสมควรนะคะฉะนั้นถ้าเยนแข็งนะคะดอลลาร์นะคะก็น่าจะต้องอ่อนโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องดูกันนะคะเฟดเป็นไงคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
บี โอ เจ เขาจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะจีนสงวนท่าทีนะคะเฟดเป็นไงคะ
เฟดนี้เหมือนจะคาดคงดอกเบี้ยไว้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะก็ถือว่าต้องบอกว่าตลาดก็อาจจะผิดหวังเหมือนกันนะครับ ในรอบการประชุมวันที่
ค่ะ
เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปด
หนึ่งกุมภา
หกแปด นะครับก็คาดจะคงดอกเบี้ยไว้
ค่ะ
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็
ค่ะแล้วก็
ต้องรอติดตามดูนะครับ
ทั้งปีก็คาดว่าจะลงหนึ่งครั้งในเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ตัวเลขยังต่ำกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องดูนะคะว่าถ้าเงินเฟ้อมา นะคะ จะนำไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ จะต้องตามดูนะคะ
ใช่ครับพี่ออย อ่ะประเด็นถัดมานะครับในบ้านเรากันบ้างนะครับก็แจกเงินหมื่นเฟสสองนะครับเตรียมตรวจสอบรายชื่อวันที่
อ่า ค่ะ
ยี่สิบสอง มกรานะครับแล้วก็แจกจริงวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด มกราเนี่ยก็ต้องลุ้นกัน
อันนี้ชัวร์แล้วไหม
ครับคิดว่า
ชัวร์
เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับก็ต้องติดตามว่าออกออกมาจริงหรือเปล่านะแล้วก็เฟสสองนะครับตรวจสอบรายชื่อว่า
ค่ะ อืม
ยี่สิบสอง มกรานะครับ
วันนี้เนาะวันนี้เนาะอืม
อ่าวันนี้วันนี้ครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ก็รอรอรับเงินได้เลยนะครับแล้วก็เฟสสามก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีการแจกเงินช่วงประมาณ
ใช่ค่ะ
คิว สอง ปีหก หกแปดเพื่อปีนี้นั่นแหละแล้วก็
อย่าปีนี้
คิว สาม นะครับก็เหลือรอแค่ระบบนะครับออกมาพร้อมนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
กลุ่มค้าปลีกในช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็มีมีมีภาพของการดีดกลับขึ้นมาหลายๆตัวเนาะขยับขึ้นมานะครับก็มองว่าน่าจะเป็น
ขยับขึ้นมา
sentiment ที่บวกได้ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
ซี พี โอ นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Global Do Home พวกนี้นะครับหรือว่า บี เจ ซี ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี คอม เซเว่น Advice ซี บี จี พวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นเก็งประเด็นเก็งกำไรในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะครับพี่ออยครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านคุณภูมิธรรมเขาก็มีการออกมาบอกว่าระบบจริงๆเนี่ยพร้อมแล้วนะ แต่ว่าเหลืออีกนิดหน่อยในการทดสอบนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็จะไปใช้ในเฟสสามเพราะว่าจะเป็นช่วง low season ของการท่องเที่ยวก็จะพยายามกระตุ้นนะคะจากตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
กระตุ้น อืม ครับในถัดมานะครับมามาดูหุ้นดีกว่านะครับว่าหุ้นตัวไหนที่ที่เตะตาของเรานะครับว่าตัวไหนที่ยังพอมี
อืม ค่ะ
sentiment นะครับในในเชิงของตัวราคากันบ้างนะครับก็เราเลือกมาจะเป็นตัวของ
ค่ะ
ซี พี โอ ก็น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าในเชิงของตัวราคาปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้
ค่ะ
price in อะไรมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวราคาเนี่ยก็ยังอยู่ในฐานล่างนะครับแล้วก็ถ้าดูในเชิงของตัว
อืม ค่ะ
price pattern เนี่ยก็มีการเบรกกรอบสามเหลี่ยมมาได้เรียบร้อยแล้วดังนั้นต้องมองว่าถ้าไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ
อืม
ห้าสิบหก เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นภาพของการขยับขึ้นไปต่อ
อืม
นะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ หกสิบ บาท แล้วก็จุดคัดนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ บาทนะครับ
ค่ะก็เรียกว่ายัง laggard อยู่เนาะ
ใช่ครับถัดมานะครับเป็นตัวของดูโฮมเช่นเดียวกันก็คือ
ค่ะ
pattern จะคล้ายๆกันเลยพยายามคัดหุ้นที่ยังคงอยู่ในโซนล่างเพราะว่าโอกาสจะชนะตลาดเนี่ยค่อนข้างมีพอสมควร
อืม อืม
ก็ตัวดูโฮมนะครับก็เป็นภาพของการแกว่ง downtrend ก็จริงแต่ว่าถ้าเราดูในเชิงของตัวราคาเนี่ยก็มีสัญญาณกลับตัวจาก invert hammer นะครับพร้อมทั้ง
อืม
อาร์ เอส ไอ ก็มี divergence เกิดขึ้นก็มองว่าถ้าไม่หลุดต่ำกว่าโซนแปดบาทยี่สิบสี่ก็เป็นจังหวะในการซื้อได้ส่วนแนวต้านก็มองระยะสั้นไปก่อนนะครับบริเวณเก้าบาทสิบห้านะครับแล้วก็จุดคัดถ้าแตะบริเวณแปดบาทนะครับ
ค่ะ อืม โอเค
เป็นสองตัวที่นำมาฝากกันนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อืมเป็นไงคะ Entertainment Complex
ประเด็นถัดมานะครับพี่อ้อยก็รัฐบาลขีดเส้นห้าสิบวันนะครับในส่วนของตัว
มาอีกแล้ว
Entertainment Complex อันนี้ต้องติดตามกันนะเป็นยังไงกันบ้างครับพี่อ้อยครับ
อืม ค่ะ คือตรงนี้นะกฤษฎีกาค่ะนะคะ เลขากฤษฎีกาเขาก็มีการบอกนะว่ามีคนนักข่าวไปถามว่าจะมีการทำประชามติไหมนะคะ ทางด้านคุณภูมิธรรมนะคะเขาก็มีการแถลงว่า ไอตัวนโยบายนี้มีการแถลงต่อสภาไปแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าประชาชนรับทราบแล้วก็ได้มติจากประชาชนแล้วเขาจะไม่ทำซ้ำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐรัฐบาลนะคะเขาก็พยายามที่จะผลักดันนะคะออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็เน้นนะคะไปที่ลักษณะที่เป็น
ครับ
man made destination นะคะก็คือเป็นเป็นลักษณะเหมือนแบบทำคนทำขึ้นมาอย่างพวกสวนน้ำสวนสนุกอะไรพวกนี้นะคะไม่ได้เน้นไปที่คาสิโนอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวคาสิโนนั้นจะมีอยู่ในสัดส่วนประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าถ้าตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีการเเข้านะคะทางด้านของ สภากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าทางด้านของเลขากฤษฎีกาเนี่ยมีการถกประเด็นนี้นัดแรกไปแล้วนะคะก็คาดว่า รัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะขีดเส้นนะคะว่ากำหนดการให้เร็วขึ้นนะคะก็คือขีดเส้น ห้าสิบ วันนะคะให้กฤษฎีกาพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ออกมานะคะก็หุ้นเกาะ Sentiment นะคะ Entertainment Complex ก็อย่างเช่นตัวของเอ่อ เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ เอ โอ ที Centel นะคะ เอราวัณนะคะ ซี พี โอ แล้วก็แพนบีนะคะแล้วก็มี วี จี ไอ แถมมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะก่อนหน้าก็มีการขยับขึ้นไปแรงแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นในเชิงของตัวหุ้นเนี่ยก็พยายามคัดหุ้นที่ยังคงแบบมีมีฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ
อืม
ตัวแรกเราเลือกเป็นตัว
ค่ะ
CENTEL นะครับ ก็เป็นการพักตัวลักษณะของตัวแท่งเทียน
อืม
outside bar เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีการเบรกนะครับแนวต้านบริเวณ
อืม
ยี่สิบเก้าบาท จุดห้าเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แสดงว่า CENTEL น่าจะเป็นรอบของการกลับตัวนะครับ ก็แนะนำเข้าซื้อโซนบริเวณ
ค่ะ
สามสิบ บาทนะครับเมื่อราคามีการย่อตัวลงมานะครับส่วนแนวต้านก็มองที่เส้น
อืม
อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน
อืม
นะครับจะอยู่แถวๆสัก สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับ
ค่ะ
กรณีผิดทางนะครับ ถ้าหลุด low เนี่ยถ้าแตะประมาณสัก ยี่สิบแปด บาทก็เป็นจุด stop loss ไปนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นตัวเอราวัณนะครับ pattern จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ
อืม
เพราะว่าในช่วงก่อนหน้าก็มีการปรับฐานลงมาลึก แต่ว่าปัจจุบันก็เริ่มมีการโค้งกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็สามารถยืน อี เอ็ม เอ สิบ วันได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในเชิงของตัว
อืม
อาร์ เอส ไอ ก็มี Divergence เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ก็มองว่าถ้าย่อไม่หลุด สามสิบ สามบาทสามสิบเนี่ยก็เป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับ
แรงขายหดด้วยเนาะ
ใช่ ส่วนแนวต้านก็พยายามมองไว้แถวๆสั้นๆไปก่อนนะครับจะอยู่เส้น
อืม ค่ะ
อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แถวๆประมาณสัก สามบาทแปดสิบ
วัดสิบอืม
นะครับ แล้วก็จุด cut ก็ cut loss เร็วนะครับ ถ้าลงมาแตะสามบาทยี่สิบนะครับเป็น
ค่ะ
สองตัวที่ฝากกัน
ค่ะ
นะครับ valuation ตลาดหุ้นบ้านเราถูกนะ
valuation ยังไง
ถ้าเทียบโควิดนะพี่ออยเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับ
ค่ะ พอๆเลยนะตอนนี้นะคะทางด้านของคุณบาสนะคะคุณพลดอนเนี่ยนะคะทางด้านนักกลยุทธ์ของเรานะคะก็
ครับ
พยายามไปเก็บรวบรวมสถิติมานะคะในเชิง quant เลยนะคะก็พบว่า Price to book นะคะของเซ็ตนะณปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสามสี่ เท่านะคะก็เรียกว่า หนึ่งจุดสอง เอส ดี ติดลบนะคะติดลบ
โหถูกมากๆเลยครับ
หนึ่งจุดสองเอสดี นะคะแล้วก็ Market Earning Yield Gap นะคะสูงถึง สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบกับค่าเฉลี่ยช่วงปกติเนี่ยอยู่ สามจุดแปด แต่ตอนนี้เราพุ่งไปที่ สี่จุดห้า สี่จุดแปด นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า Price to book value ต่ำนะคะต่ำเพียง
ครับ
หนึ่งจุดสามสี่ นะคะแล้วก็ถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะเหมือนในช่วงที่เกิดวิกฤตเลยนะคะ
อืม
ฉะนั้นระยะยาวเนี่ยเน้นสะสมหุ้นใหญ่นะคะที่ Price to book value เนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง นะคะอย่างเช่น
อืม
ปตท เอส ซี บี นะคะ K-Bank เค ที บี นะคะ บี บี แอล ปูนใหญ่ ซี พี เอฟ ไอ วี แอล พี ที ที จี ซี นะคะ บี จี ซี บี เจ ซี จี พี เอส ซี เอส ซี จี พี ไทยออยล์ แล้วก็ ที ยู อาจจะเอา timing ในเชิงเทคนิคเนี่ยเข้าเข้ามาประกอบด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเข้ามาประกอบเนี่ยเราก็จะคัดคัดออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวก บี เจ ซี นะคะ ตัวของ เอส ซี จี พี อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า
ครับ
ปูนใหญ่เนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะคะ อาจจะต้องรอดูทิศทางนิดนึงนะคะ
ต้องแบ่งไม้แบ่งไม้รับไปก่อนใช่ครับ
อืมแบ่งไม้ไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามาดูหุ้นในเซ็ตร้อยนะคะ ก็ต่ำ book นะคะ เทียบเท่ากับช่วงโควิดแล้ว ตัวแท่งน้ำเงินเนี่ย แท่งสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปดูนะคะ จะพบได้ว่า ช่วงโควิดนะคะ ตัวของเอ่อ Price to book value ที่ต่ำหนึ่งนะคะ ของหุ้นเซ็ตร้อยเนี่ยนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น max แล้วตอนนั้นเนี่ย SET Index ก็ดีดตัวขึ้น ข้าม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะคะมาดูหุ้นที่ต่างชาติทยอยซื้อสะสมนะคะ
ครับ
year to date เนี่ยนะคะ ถ้าดู ห้า ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวของ เอ่อเค
เค ทีบี
ทีบี เนาะ Advance
Advance ซี พี โอ นะครับ
ค่ะ
K-Bank แล้วก็ True นะครับ
ค่ะนะคะ
ก็เป็นชุดที่น่าสนใจนะพี่ออนนะ
ก็จะเป็น ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่าง จี พี เอส ซี อะไรเนี้ยก็ยังมีลักษณะของแรงขายหรือว่า เอ โอ ที นะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยทางเทคนิคในแง่ timing นะคะ น่าจะเริ่มมีการสะสมกลับสำหรับตัวของ เอ โอ ที นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนหุ้นที่ต่างชาติขายเนี่ยนะคะช่วงที่ผ่านมาก็ทิ้งทิ้งลงมาเลยเหมือนกันนะคะก็
โอ้ นำโดยเดลต้านะพี่ออย
ใช่ เดลต้านี่เรียกว่าเหวี่ยงนะคะเป็นตัวกำหนดดัชนีเลยในช่วง
ครับ
volume เนี่ยต่ำๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวถัดมาเป็น InTouch ใช่ไหมคะเบอืม
อินทัชนะครับบี บีแอล นะครับอ่า บี เอช นะครับบี
ค่ะ
ดี เอ็ม เอส นะครับ
สองตัวนี้ก็ลงมาหนักนะช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับแล้วก็ไทยออยล์นี่ก็โดนเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ แต่หุ้นที่ต่างชาติขายสะสม year to date อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าต่างตัวของเงินบาทแข็งนะคะ ดอลลาร์อ่อน แล้วเงินบาทแข็งอัตโนมัติเนี่ย หุ้นที่เขาขายไปอย่างเงี้ยอาจจะถูก cover หรือเปล่านะคะใช่ต้องดูนะ
อืม วกกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะคะ
ครับ
บำรุงราษฎร์ก็น่าสนใจก็ลองดูนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้ามาดู SET Index อย่างที่บอกค่ะเบ
อ่าตลาดหุ้นบ้านเราบ้างนะครับเซ็ตเป็นไงบ้างครับพี่ออยครับ
รูปแบบนี้เหมือนเหมือน falling wedge เหมือน เนาะแต่ว่าจะยืนยันสัญญาณของการ inverse เนี่ยนะคะ
Falling Wedge ใช่ใช่ รอข้าม
ผ่าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็จะโชว์ว่าเราจะปิด
ใช่
downside ในการต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยทันทีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันสาม ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ช่วงนี้เราก็อาจจะยังหวังเป็น step step ไปเนาะเพราะว่าความผันผวนในเรื่องของ trade war ยังคงอยู่นะคะ แต่ว่า positive divergence ค่อนข้างที่จะให้โมเมนตัมที่ชัดเจนนะคะก็น่าจะลุ้นเมื่อข้าม
ใช่ครับ อืมใช่
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ช่วงนี้ก็เน้น trading ไปก่อนนะคะ ส่วนทางด้านของ future นะคะ ก็จะพบได้ว่าตอนนั้นนะคะ แปดร้อยหกสิบห้า แปดร้อยเจ็ดสิบ นี่เบก็ ให้ long ไปเลยนะคะ ก็ได้ต้นทุนต่ำนะคะ
ใช่จุดสำคัญพอดีครับพี่ออยครับ
ค่าเฉลี่ยต้นทุนเราอยู่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็ตรงนี้ก็ทำกำไรไปแล้วไม้ไม้หนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็เรารอย่อเปิด long กลับที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ โดยให้ stop loss ก็คือต่ำกว่า แปดร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเราเมื่อเช้าเราออก paper เนี่ยให้ follow long ตามได้ถ้าข้าม แปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ก็มีการ follow long ไปไม้หนึ่งแล้วนะคะ ฉะนั้นก็รอทำกำไรค่ะ แปดร้อย นะคะเก้าสิบสาม นะคะ ไล่ไปจนถึงบริเวณขอโทษค่ะ เรา follow long ที่ แปดร้อยแปดสิบหก นะคะ เราให้แนวทำกำไรที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ถึง เก้าร้อยห้า จุดนะคะ แล้วก็
ครับ
stop loss นะคะ ถ้า มีการหลุดลงมาต่ำกว่าบริเวณแนวนะคะ แถวแถวสัก แปดร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นไงคะเบ
อ่า
sector นี้เริ่มมามากัน
ใช่ครับต้องบอกว่าใช่เอ่อ
ดูดีแล้วนะเนี่ยเป็นไงคะ
sector หลักๆที่เราเห็นนะครับมาในกลุ่ม
ค่ะ
leading ก่อนนะครับแน่นอนว่าเป็นกลุ่มแบงค์นะครับจากในในช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะต้องบอกว่ากลุ่มแบงก์ก็ยังคงเป็นอยู่ในกลุ่ม
อืม ค่ะ อืม
lead เหมือนกันนะครับก็นำโดยในส่วนของตัว
ค่ะ
เอส ซี บี K-Bank นะครับที่เป็นสองตัวที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับแล้วก็ตอนปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะในการซื้อได้นะครับเมื่อราคามีการย่อตัวลงมานะครับถัดมาเป็นตัวของ
อืม ค่ะ อืม
พวกแผน B นะครับแผน B ก็ลงมาลึกนะครับแล้วก็มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นก็อาจจะรอจังหวะในการซื้อเข้าได้เหมือนกันนะครับถัดมาเป็นในส่วนของตัวไฟแนนซ์กันบ้างนะครับไฟแนนซ์เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของ
อืม
improving นะครับแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่ามีการฟื้นกลับจากโซน lagging ค่อนข้างดีมาสามอาทิตย์ติดแล้วนะครับมองว่าตัว เอ็ม ที ซี สวัสด์ที่ลงมาค่อนข้างลึกเนี่ยผมว่ามองว่าน่าจะมีโอกาสดีดตัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวที่มี
ค่ะ
beta สูงเมื่อใดก็ตามที่ตลาดมีการดีดเนี่ยสองตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลักๆที่มีการฟื้นกลับเข้ามานะครับเช่นเดียวกับในส่วนของตัว
อืม ค่ะ
ไอ วี แอล นะครับที่ลงมาลึกนะครับตัว
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับน่าจะเป็นเอ่อ sector สาม sector เนี้ย Finance Transport นะครับตัวของปิโตเนี่ยสามกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะติดตามเหมือนกัน
อืม ซึ่ง เอ โอ ที กับ ไอ วี แอล นี่ year to date นะ
ใช่
ต่างชาติขายสะสมเยอะนะคะ เราอาจจะมีการ cover หรือเปล่าอืม
อาจจะมีวกกลับวกกลับเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับเซ็นเทลเอราวัณอย่างที่เราแนะนำไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลงมาลึกมากๆนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวกลับตัวในเชิงเทคนิคแล้วนะครับก็เป็นอีกสองตัวที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มพวกที่อยู่กองล่างๆนะพี่ออยมันเริ่มฟื้นกลับเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเรามองว่าถ้ามีการฟื้นกลับเข้ามาในโซน
ค่ะ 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 อืม เหมือนจะกลับ
improving ในหลายๆกลุ่มที่เป็นหลักๆเนี่ย
อืม
น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยกลับขึ้นมาหรือว่าเบรกได้เหมือนกันอันนี้ต้องน่าติดตามนะพี่ออย
เป็นหนึ่ง indicator ที่จะโชว์ว่าตลาดจะปรับขึ้นเลยนะคะซึ่ง CENTEL เอราวัณนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็ทางพื้นฐานเราก็มองว่าน่าสนใจนะคะ รวมทั้งตัวของ เอ โอ ที ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เราเอามาฝากกันประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ครับ
ก็ ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คงจะเป็นรูปแบบของรายการใหม่นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ว่าทางบริษัทหลักทรัพย์ Asia Plus ฝ่ายวิจัยเนี่ยจะมีรูปแบบรายการอะไรมานำเสนอ แล้วก็จะแจ้งนะคะให้กับนักลงทุนแล้วก็ผู้ชมทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเบรกออยก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ